เจริญธรรมสำนึกดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกครั้ง นาย NUNGPOOMPRI อุ่นขาว นักศึกษาปวสปีที่สอง มาเล่าข่าววันบวร งานรวมแรงทั้งนักบวชชาวชุมชน และนักเรียนสมบัติขาทั้งหมด ห้า คุ้มสี ร่วมกันผลิตอาหาร ในเช้าวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำสัปดาห์ดังนี้ครับ
เริ่มที่ในสวน สองศูนย์สี่ ชาวคุ้มสีเหลือง นักเรียนชั้นม.ปลาย กับชาวชุมชน ร่วมใจกันตักดินปลูก ลำเลียงตามแถว เทลงบนแปลง เตรียมจะปลูกฟักทองสายพันธุ์ทองอำไพครับ ต่อไปที่คุ้มตะวันออก หลังน้ำท่วมลดลง ชาวคุ้มสีม่วง นักเรียนชั้นม สี่ ร่วมกันห้าสอพื้นที่รอบๆบ้านภายในชุมชน เพื่อปรับภูมิทัศน์ให้สะอาด น่าพักอาศัยครับ ไปต่อที่สวนลานกราบ ชาวคุ้มสีส้มและสีแดง กับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ไปขนดินปลูกผสมปุ๋ย ใส่แปลงเตรียมพร้อมที่จะปลูกต้นหอมในคราวหน้า กับอปะไฟพรผู้ดูแลงานครับ ท้ายสุดที่ชาวคุ้มสีชมพู นักเรียนสมุนพระราม ร่วมกันตัดดอกกระเจี๊ยบ แทงเมล็ดกระเจี๊ยบออก ที่ใต้เฮือนศูนย์ สานต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว เพื่อนำไปตากทำสมุนไพรแปรรูปใช้และจำหน่ายกันครับ
การทำงานกสิกรรม หากทำคนเดียว อาจทำได้เร็วแต่ไม่ได้นาน หากทำกับหมู่กลุ่ม จะทำได้ไวกว่าและยั่งยืนกว่า เจริญธรรมสำนึกดีครับ